พูดถึง ประสบการณ์ ซื้อของแล้ว ไม่ได้รับของอะนะ แล้วก็ไม่ได้รับเงินคืน อันนี้ก็เป็นแอปชมพูนะ คือเราสั่งไป ตั้งแต่วันที่ สี่ พฤษภาคม อันนี้แล้วเขาก็แจ้งว่าเขามาส่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมอะนะ ซึ่ง เราตอนแรกเราคิดว่ายังไงก็คงได้ได้เงินคืนแล้วแหละ เพราะว่าเขาก็ไม่น่าจะส่งแล้วแหละ เพราะว่ามันนานแล้วไง อ่า ปกติอะถ้าเป็นที่อื่นอะ สั่ง อ่า สั่งวันนี้วันมะรืนก็ได้แล้วนะ ส่วนใหญ่ก็ไม่เกินหนึ่งสัปดาห์หรอก แล้วก็บาง ถ้าเป็นที่อื่นอะนะ อ่า ถ้าเกินหนึ่งสัปดาห์หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็คืนเงินแล้ว ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วเขาคืนเงินเข้ามา แล้วเวลาคืนเงินน่ะเขาจะคืนช่องทางที่เราชำระเงิน อืมเขาไม่ได้ คือเขาไม่ได้คืนเข้า wallet นะ อ่า wallet ของแอปนั้นๆนะเขาคืนเข้าช่องทางที่เราชำระชำระเงินเข้ามา อย่างถ้าเป็นที่อ่า อ่าที่ถ้าอ่าถ้าสั่ง Grab สั่งอะไรนะ สั่งเซเว่นสั่งโลตัสอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็ อย่าง TikTok เนี่ยก็คืนเงินง่ายมาก แล้วก็อะไรนะ อ่า ที่อื่นอะ Shopee นี่ก็คืนเงินง่าย รู้สึกว่า แล้วก็ถ้าเป็นที่แอปแอป สมมติว่าถ้าเป็นที่ Grab อะ เป็น Grab เป็น Lotus เป็นเซเว่นเนี่ย เวลาเราสั่งแล้วสินค้าเข้ามาส่งไม่ได้อะ ส่วนใหญ่เราจะชำระผ่าน True Wallet อะนะ แล้วเราก็เรามักจะชำระก่อนเพราะเราเราขี้เกียจออกไปจ่ายเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เราก็ชำระก่อนทุกทีอะ อืม ก็ แล้วเวลาเขามาส่งไม่ได้เขาคืนทาง True Wallet เลย อืม แต่ที่แอปชมแอปชมพูเนี่ย เวลาเขาคืนเงินน่ะเขาคืนทางรู้สึกว่าเขาจะคืนทาง Wallet อะนะ คือถ้าถ้าเราไม่มี Wallet กับเขาอะ เรารู้สึกว่า ทางอื่นมันก็ไม่ได้คืนนะ เท่าที่เราเท่าที่เราลองไปทำทำดูแล้วอะมันไม่ได้คืนอะ อืม แล้วเผอิญว่า เครื่องเนี้ย คือของอะเราคิดว่าแต่เขาแจ้งว่าเขาส่งแล้ววันที่ยี่สิบเอ็ดแต่เราอะไปดูแล้วอะไม่มีเลยดูทั่วแล้วนะ แล้วมันก็เป็นเสื้อยืดอะแหละ อ่าเสื้อยืดแล้วเราก็คิดว่าไม่แน่ใจว่าเขามาส่งแล้วเสียบตามที่ต่างๆหรือเปล่า หรือว่าปกติเขาจะโยนเข้ามาแหละ แล้วเสื้อยืดมันสามตัวนะ เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาโยนเข้ามาแล้วมันลอยไปกับน้ำหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่แน่ใจนะ อืม แต่ปกติอะเขาก็โยนแล้วพื้นพื้นของเรามันก็เป็นพื้นสูงอะมันก็ไม่น่าจะท่วมถึงขนาดน้ำลอยไปนะ แล้วช่วงนี้ฝนมันก็ไม่ได้ตกหนักด้วยนะ แล้วเขาก็แจ้งว่าเขามาส่งตั้งแต่เมื่อวานนะนะ อ่า วันที่ยี่สิบเอ็ดอะนะ เราก็คิดว่า หรือว่าเขาจะเสียบไว้ตรงประตู เสียบไว้ตรงประตูหรือเปล่า เราก็ไปเดินดูจนทั่วแล้วนะ อยู่ใต้ท้องรถหรือเปล่าหรืออะไรก็ไม่มีนะ เดินจนทั่วแล้ว จนเราแน่ใจว่า เฮ้ย ไม่น่ามาแล้ว แต่ปกติอะเราจะไม่ขอเงินคืน เราจะไม่ค่อยอะไรหรอก เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะตามจนได้ของคืนน่ะ ตามจนได้มาแหละ แต่ครั้งนี้เราคิดว่าไม่น่าได้ของหรอก เพราะว่ามันหลายแล้วอะ เขาไม่น่ามาส่งหรอก เราคิดว่านะ เขาอาจจะแบบว่า คือเขาบอกว่าส่งแล้ว แต่เราคิดว่าไม่น่ามาส่งหรอก เพราะว่ามัน มันสอง เกือบสามสัปดาห์แล้วนะ แล้วเราก็หาของจนทั่วแล้ว หาไม่ ไม่เจอ แต่ของมันก็ไม่เท่าไหร่หรอก ของมันก็ไม่เกิน ไม่เกินร้อยอะนะ แต่เราคิดว่า คือเราคิดว่า เราอะจะเป็นอย่างงี้ คือว่าถ้าเรา ถ้าเรา เราเต็มใจที่จะเสียเงินน่ะ ถึงของมันจะแพงแค่ไหนเราก็เต็มใจที่จะเสียนะ แต่ถ้าเราไม่เต็มใจที่จะเสียอะ ถึงแม้จะราคาไม่เยอะเราก็ เราก็ไม่อยากจะเสียอะ คือถ้าเราไม่เต็มใจเสีย เรา เราเหมือนกับว่าเรา เราชอบความยุติธรรมอะนะ เพราะฉะนั้นคือถ้าแบบว่า คือเงินเล็กน้อย แต่ว่าถ้าเราไม่เต็มใจเสียอะ เรารู้สึกว่าเหมือนเราโดนเอาเปรียบอะ เราก็จะไม่ยอมอะนะ เราก็จะตามจนถึงที่ ตามจนถึงที่สุดอะนะ แล้วเราก็เลยลองดูว่าเราจะได้เงินคืนยังไง เพราะว่าคือของมันไม่ถึงร้อยอะ จริงๆแล้วเราเสียอย่างอื่นก็ได้อะ แต่เรา คือเรามีความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับเราอะ เออ หมายถึงว่าคุณไม่ได้มาส่งของอะ แล้วเราไม่แน่ใจอะ เราคิดว่าไม่น่ามาส่งหรอก เพราะมันนานแล้ว เราคิดว่า เอ๊ะ คุณไม่ได้มาส่งของ หรือว่าการขนส่งผิดพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหม เราคิดว่าไม่ใช่มาบอกว่า เฮ้ย ส่งแล้ว คือเรา เราเข้าใจว่าถ้าไม่ได้มาส่งแล้วมา มาบอกว่าส่งแล้วเนี่ย เราว่ามันไม่ควรน่ะ อืม คือก็ ก็แฟร์ๆเลย ก็คืนเงินมาสิอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม มันไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย เออ แบบมา คือเรา ใจเราอะ เราคิดว่าไม่ได้มาส่ง อืม แต่อีกใจ อีกใจหนึ่งก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์น้อยที่ว่ามาส่งแล้วของมันหายอะ อันนี้คือเปอร์เซ็นต์น้อย เพราะส่วนใหญ่เขามาส่งเขาก็จะโยนเข้ามาในบ้านเนาะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ออกไปหน้าบ้านบ่อยๆมากเลยนะ เราออกไปทุกเย็นแล้วเราก็ไปดูมันก็ไม่มีอะ อืม เราคิดไม่ได้มาส่งหรอกอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่เขาอาจจะมาเสียบตรงประตูแล้วใครหยิบไปก็ได้ เราก็ไม่แน่ใจนะ อ่า แต่เราก็อยู่คนเดียวมันก็ไม่น่าจะหายหรือจะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เราก็เลยทำเรื่องว่า ทำเรื่องที่จะไปขอเงินคืนนะ เราจะ คือเราจะลองดูว่า ตอนแรกอะเราเข้าใจว่าเขาอะจะโอนกลับมาทางเส้นทางที่เราโอนเข้าไป เพราะเราโอนเข้าไปผ่านธนาคารกรุงไทย เราก็คิดว่าเขาจะโอนกลับเข้ามาผ่านเส้นทางกรุงไทย ปรากฏว่า คือก็ไม่ได้โอนผ่านมาเนาะ แต่ว่าเขา แต่ว่าเขาก็ไม่ได้โอนผ่านมาอยู่แล้วแหละ เพราะว่า อ่า บัญชีของเราอะมันไม่ได้ผูกกับธนาคารกรุงไทย หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นที่อื่นน่ะ เขาจะโอนผ่านที่ที่เราโอนเข้าไป อย่างเช่น อ่า Grab เซเว่น หรือ Lotus เนี่ย เราจ่ายผ่าน True Wallet นะ เขาก็จะโอนกลับมาที่เรา ที่เราจ่ายเข้าไปอะ เขาจะโอนเข้ามาแบงก์เดิมเลย โอนเข้ามาที่ ที่เดิมอะ อืม แต่ที่เนี่ยคือเราว่าเขาน่าจะผูกกับ True Wallet แต่รู้สึกว่าเขาไม่ได้ผูกกับ True Wallet เพราะว่ารู้สึกว่าเขาก็มี Wallet ของเขาอะนะ เขาก็ไม่ได้ผูกไว้ แต่ปัญหามันก็คือว่าเราอะดันมีหลาย account ไง ถ้าเรามีแค่ account เดียวอะ เราสมัครแค่ account เดียว แล้ว account ที่เรายืนยันตัวตน มันจะยืนยันตัวตนต่อบัตรประชาชนต่อ หนึ่ง เบอร์ได้แค่ account เดียว เราก็ยืนยันไปแล้วกับอีกเครื่องมือถือหนึ่งอะนะ แต่พอดีมัน เราก็ไปสมัครอีก อีก อีก account หนึ่งเพื่อแบบโพรโมชัน หรือว่าเพื่อความสะดวกในการใช้อีกเครื่องหนึ่งนะ บางทีเครื่องนี้แบบว่าแบตเหลือน้อย เราก็อาจจะแบบหยิบเครื่องนี้มาใช้สั่งสินค้า อะไรอย่างเงี้ย เราก็ใช้สะดวกอย่างงี้ไง ปรากฏปัญหามันเกิดขึ้นเลย คือถ้าเราไปสั่งในแอปที่ แอปที่เรา ที่เราผูก อ่า ที่เรายืนยันเบอร์แล้วกับบัตรประชาชนแล้วอะ ที่เรามี Wallet อะ ผูก Wallet เราเปิดใช้ Wallet ของเขาแล้วอะ อันนั้นน่ะเราได้รับเงินคืน แล้วเราก็สามารถใช้เงินใน Wallet นั้นซื้อของได้ต่อ แต่เราดันไปสั่ง สั่งสินค้าผ่าน account ที่มันเป็น Wallet ที่เราไม่ได้เปิด ไม่ได้ยืนยันตัวตนไง เพราะว่ามันยืนยันตัวตนได้แค่ account เดียวต่อ อ่า หนึ่ง หนึ่ง เบอร์กับ หนึ่ง อ่า หนึ่ง บัตรประชาชน อืม แต่เราดันมี สอง account เราดันไปสั่ง account ที่มันเรายังไม่ได้ยืนยันตัวตนกับบัตรประชาชน ทีนี้พอตอนคืนเงินมันมีปัญหาเลย มีปัญหาเลย แล้วเราดันชำระเงินไปก่อน ปกติเราจะชำระเงินไปก่อน เราไม่ค่อยไอ้นี่หรอก มาเก็บเงินปลายทางหรอก เพราะเราขี้เกียจเดินออกไปจ่ายเงินอะนะ เราให้เขาโยนของมาเลย อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่โชคดีที่เราจ่ายแบบ คือไม่ ไม่เกิน ร้อย คือโชคดีที่ว่าเราไม่จ่ายประมาณ ห้าร้อย หรือถึง พัน บางที บางที พันหนึ่ง เราก็จ่ายไปก่อนก็มีนะ โชคดีมันไม่ใช่สินค้าแบบนั้นไง เออ มันก็เลยแบบว่า มันก็เลยแบบว่า มันก็ไม่ได้เสียดายมาก เพียงแต่ว่าเราจะ เราจะลองขอคืนเงินในกรณีที่เป็นกรณีศึกษาว่า เฮ้ย เวลาขอคืนเงินแล้วมันจะเป็นยังไง มันจะยุ่งยากไหม เราจะลองทำดูไงว่าเป็นยังไง เราก็ติดต่อไปทางแชตนะนะว่า เฮ้ย เรา เอ่อ บัญชีนี้ไม่ได้ยืนยันนะ มัน เอ่อ ไม่ได้ยืนยันกับบัตรประชาชน แล้วทำยังไงได้ เขาก็บอกว่า เฮ้ย ถอนได้นะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็บอกว่าให้เข้าไปที่ถอนเงินอะนะ ตรง Wallet อะ กดไปที่ Wallet แล้วก็ถอนเงิน แล้วก็กดเข้าไปแล้ว ถอนเงินตรงนั้นอะนะ ไอ้ตรงขอคืนเงิน แล้วก็กดถอนเงิน แล้วก็ใส่ อ่า บัญชีธนาคารไป ปรากฏว่าพอใส่บัญชีธนาคารไปให้กดยืนยัน เวลายืนยันนี่สิ คือต้องรอรับรหะ รหัส โอ ที พี จาก อ่า เมล อีเมลเรา หรือไม่ก็ทางอะไรอะ บัตรประชา เอ๊ย ทางอะไรนะ เบอร์โทรศัพท์ ปรากฏว่า อ่า เราอะ คือเราอะ เบอร์โทรศัพท์กับอีเมลเราอะ มันต้องยืน ใช้บัตรประชาชนในการยืนยันด้วย อืม ซึ่งพอเราเอาไปยืนยันปุ๊บ อ้าว บัตรประชาชนนี้มันใช้กับอีก account หนึ่งไปแล้ว account อีก อีกเครื่องหนึ่งอะ ที่เราเปิดอีกเครื่องหนึ่งไปแล้ว เราก็เลย ปรากฏเราก็เลยถอนไม่ได้ เงินก็เลยคาอยู่ใน wallet ตรงนั้นแหละ แล้วเวลาที่เขาคืนมา เขาดันคืนมาที่ wallet เนาะ หรือไม่ก็คืนมาอีกแบบหนึ่ง คือเป็นคูปองหรืออะไรไม่รู้อะ แต่เราก็เลือกว่าเป็น wallet อะนะ อืม แล้วมันก็ไม่มีให้ใส่แบงก์เลยนะ มีแค่ใส่ มีให้ใส่แค่ว่าให้คืนแค่ wallet เท่านั้นน่ะ ใน wallet อะ ปรากฏใน wallet เราก็ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าเรา เราเปิด wallet ไม่ได้ไง เปิด wallet ที่ account นี้ไม่ได้ เพราะว่าบัตรประชาชนเรามันไปใช้กับ wallet อีกอันหนึ่งไปแล้ว อืม อันนี้ก็คือแบบว่า ทีหลังอะ ใช้ wallet อะ ก็ควรจะใช้ หนึ่ง wallet ต่อ หนึ่ง หนึ่ง account หนึ่ง ธนาคา อ่า หนึ่ง บัตรประชาชน ไม่ควรจะใช้หลายเลย อย่างที่อื่นน่ะ wallet ที่อื่นมันก็ใช้แค่ หนึ่ง บัตรประชาชนเองนะ อืม เพราะฉะนั้นก็ อันนี้ก็คือเป็นกรณีศึกษาเลย ทีหลังถ้าเราจะสั่งสินค้าเนี่ย เราก็คงสั่งกับ อ่า account ที่เรา wallet ที่เรายืนยันตัวตนไปแล้ว เวลาเขาคืนเงินมาก็จะได้คืนมาที่ wallet ที่เรายืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนไปแล้ว ส่วนไอ้ account นี้เราก็คงจะไม่ค่อยได้สั่งแล้วแหละ อืม เพราะว่าสั่งไปถ้าเผื่อของมันไม่มาส่ง แล้วเรา เราจะขอคืนเงินเนี่ย ทีนี้ก็คืนมาก็คืนไม่ได้อะ เพราะว่าเขาไม่ได้คืนผ่านธนาคารไง เขาไปคืนผ่านใน wallet ไง อืม อย่างที่อื่นนี่เขาคืน แต่ส่วนใหญ่เราก็ชำระผ่าน True Wallet ไง แล้วก็คืนก็คืนมา True Wallet แต่ที่แอปชมพูเนี่ยเขาก็มี wallet ของเขา wallet ของเขาเองนะ รู้สึกว่าเขาไม่ได้เชื่อมต่อกับ เออ เชื่อมต่อกับ True Wallet ได้แหละ เพียงแต่ว่า True Wallet เราอะ ดันไปเชื่อมต่อกับอีก account หนึ่งไปแล้ว เออ เราก็เลย โอ้โฮ ทีหลังก็คือมีแค่ account เดียวอะ เราว่านะ อย่าไปสมัครหลาย account เลย แล้วก็เป็น account ที่ยืนยันด้วยบัตรประชาชน อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ใช้อันนั้น เพราะถ้าเกี่ยวกับเงิน ๆ ทอง ๆ อะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินน่ะ ก็ไม่ควรจะสมัครหลาย account อะ เพราะเวลาคืนเงินน่ะมันจะยุ่งยาก อันนี้เราก็เลย เออ ยอมเสียไปเลย เราก็คือทำใจแล้วว่าเราคงไม่ได้คืนแล้วแหละ แต่มันก็แค่ร้อยเดียวนะ คือบางทีมันก็ไม่ได้เยอะอะไรหรอก เพียงแต่ว่าเรา ที่เราต้องทำเรื่องดำเนินการทั้งหมดอะ เพื่อเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง อยากที่จะเป็นกรณีศึกษาเพื่อที่จะให้ตัวเองมีความรู้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างงี้นี่เองนะ อะไรอย่างเงี้ย มันไม่ใช่ว่าจะคืนกันเงินกันได้ง่าย ๆ นะ เวลาซื้อของไปแล้วนะ จ่ายเงินไปแล้วนะ เออ บาง เราถึงว่าบางคนเขาก็ถึงเก็บเงินปลายทางอะนะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางคนมาเก็บเงินปลายทาง แล้วบางทีก็ต้องรอให้ไรเดอร์มาส่งก่อนนะ แล้วถึงจ่ายนะ อืม บางทีเราก็เห็นไรเดอร์บางคนก็บอกว่าจ่ายมาก่อนเลย แล้วก็เดี๋ยวผมก็ระหว่างทางอะ เราเคยเห็นได้ยินมีในคลิปนะ จ่ายระหว่างทางแต่ อ่า ระหว่างเขากำลังจะไปส่งให้โอนเงินมาเลยอย่างเงี้ย เราเคยได้ยินเคยเห็นคลิปแบบนี้เหมือนกันนะ แต่คนคนคนซื้ออะเขาก็บอกว่าให้ให้มาถึงก่อนแล้วก็จ่าย เออ เราก็เลยเออ แต่ว่าเขาก็คืนเงินง่ายนะเมื่อกี้ คือคือสรุปอะเขาคืนเงินง่ายมากเลย คือแค่เราบอกเขาอะว่าเราต้องการเงินคืนนะ เราไม่ได้ของ เขาก็คืนเงินทันทีเลยนะ เข้า wallet เลย เพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่า อ่า wallet นั้นน่ะ เราไม่ได้ยืนยัน เรา เราคือเราเปิดใช้งานไม่ได้ไง อืม เพราะว่าไอ้บัตรประชาชนเราอะไปไปเปิดใช้งานกับไปยืนยันกับไอ้ wallet อีกอันนึงไปแล้ว อ่า แอป account นึงไปแล้วไง อืม จริงๆแล้วเขาไม่ได้คืนเงินยากหรอก เพียงแต่เราอะเราคิดว่ามันไม่ใช่เป็นความผิดพลาดของเขานะ หมายถึงว่าเขาก็คืนเงินง่ายเลยอะ เพียงแต่ว่าเรามานึกดูอีกทีอะ มันเป็นความผิดพลาดของเราเอง ตรงที่ว่าเราดันไปเปิดสอง account แล้วดันก็เราก็ดันเอา account ที่เราไม่ได้ยืนยันตัวตนน่ะ ด้วยบัตรประชาชนน่ะ ไปสั่งของ ถ้าเราเอา account ที่เรายืนยันด้วยบัตรประชาชนไปสั่งของอะ เขาก็คืนเงินเข้ามาใน wallet ง่ายเลย มันก็ไม่ได้เป็นความผิดของเขาเลยนะ เขาก็คืนเงินมาง่ายแหละ อืม คือ แต่เรามาคิดอีกที เราก็คิดในใจว่า เฮ้ย เราก็ไม่น่าไปขอคืนเงินเลยเนาะ เพราะว่าเราคิดว่ามันจะทำให้ไรเดอร์เขาเดือดร้อนหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเคยบอกว่าถ้าเผื่อว่าขอคืนเงินน่ะ ผมก็ต้องเป็นคนจ่ายเงิน อืม เราก็แบบ คือเราก็คิด แต่ก่อนหน้าเราไม่ขอคืนเงินนะ เรา เรา เราไม่ขอคืนเงินแหละ แต่เขาก็มาส่งนะ ไรเดอร์เขามาส่งตอนหลัง เขา เขาแจ้งว่าเขาคืน เขาส่งสินค้าแล้วแต่ยังไม่ส่ง แต่เขาก็มาส่งตอนหลัง เราตามจนได้คืน แต่ครั้งนี้เราไม่ได้ของหรอก ยังไงก็ไม่ได้คิดว่านะ แล้วเราก็ขอเงินคืนเงินแล้ว แล้วมันก็คาอยู่ในนั้นแล้ว ก็คงไม่ได้ของแล้วแหละ แต่ว่าเรา ตอนแรกเราลังเลสองจิตสองใจว่าเราไม่ขอดีกว่า เราเกรงใจ เราไม่อยากให้มีปัญหาแค่เงินแค่ร้อยเดียวอะ เราก็ไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ย แต่เราก็คิดในใจว่า เราก็เกิดความคิดหนึ่งว่า เฮ้ย ถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้บ่อยๆอะ มันก็ไม่ไหวนะ ถ้าเราต้องมาเสียทีละร้อยบ่อยๆ มันก็ไม่ไหวแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเราก็มาคิดในแง่ว่า คือ ถ้าเขาไม่ได้มาส่งของอะ คือเราคิดในแง่ว่าถ้าคนส่งของอะ คนขายอะ เขาไม่ได้มาส่งอะ ให้เราอะ เออ แล้วเขา แล้วเขาแบบว่าได้เงินไปเลยอะ แล้วเขาทำอย่างนี้กับหลายๆเคสขึ้นมาล่ะ ใช่ไหม เขาทำอย่างนี้กับหลายๆเคสมัน โห มันจะเท่าไหร่ล่ะ อืม มันเหมือนกับว่า มันไม่แฟร์กับเราอะ แล้วก็มันก็เหมือนกับว่า เราก็แบบ ถ้าเราเสียอะเสียเป็นพัน แต่เราเต็มใจเสีย เอาอย่างเช่น เราเต็มใจเสียอะไรสักอย่างอะเสียไปเลยอย่างเงี้ย เราเต็มใจที่จะเสียเรายอม แต่ถ้าอันเราไม่เต็มใจอะ อันนี้เราไม่ยอมนะ อืม แล้วเราก็คิดว่า มันเราไม่อยากให้คนมาเอาเปรียบไง คือ คือแบบเรานึกถึงภาพอะ มันแค่ร้อยเดียวก็จริง แต่ว่า เฮ้ย ถ้าเขาไม่ ถ้าเขาไม่ได้มาส่งของอะ แล้วเขามาบอกว่า คือเรา เรารู้สึกแย่ตรงที่ว่า เขาไม่ได้มาส่งของ เราคิดว่าเขาไม่ได้มาส่งหรอก แต่เขาบอกว่าเขามาส่ง อันตรงนี้เราคิดว่าแอป แอปเขาไม่ผิดนะ แอปชมพูไม่ผิดเลยนะ ในความคิดเรานะ เราคิดว่ามันเป็นที่คนขายอะ มัน มันเป็นที่คนขายเลย อืม เราคิดว่าเขาคงไปเอา อ่า แอปชมพูเขาก็คงไปเอาเงินกับคนขายแหละ เขาคงไม่ได้เป็นคนไปควักกระเป๋าจ่ายเองหรอก คงไปเอาเงินกับคนขายมาแหละ เพราะเขาคงจ่ายเงินไปให้คนขายแล้วมั้ง เขาก็คือ คือเงินตรงนั้นจะได้ไม่ไปถึงคนขายไง ที่เราขอคืนเพราะอะไร เพราะเงินตรงนั้นน่ะ มันจะได้ไม่ไปถึงคนขาย เพราะว่าถ้าเขาไม่ได้เอาของมาส่งเรา แล้วเขามาบอกว่าเขาส่งเนี่ย เรารู้สึกแย่มากเลยนะ อืม แต่มันก็มีสองมองสองด้าน คือถ้าเขามาส่งแล้วล่ะ ถ้าเขามาส่งแล้ว แล้วของมันเกิดหายขึ้นมาล่ะ อันนี้มันก็ไม่ใช่ความผิดของเขาแล้วเนาะ มันก็เป็นเรื่องอุบัติเหตุแล้วนะ เหตุสุดวิสัยแล้วเนาะ ใช่ไหม อันนี้เราคือ อันนี้เราก็รู้สึกผิดเลยนะ มันมี คือถ้าเขามาส่งแล้ว แล้วของมันเกิดหายขึ้นไป อ่า น้ำท่วมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ของมาส่งถึงบ้านแล้วแต่มันเกิด แต่ แต่มันไม่น่าเป็นของ คือเราคิดว่ามันไม่น่าหายอะ เพราะว่าบ้านเรามันมีรั้วล้อมรอบ แล้วบ้าน แล้วเราอยู่คนเดียว แล้วมันไม่มีใครเข้ามาเลย มันไม่มีใครเข้ามาในบ้านเราเลยไง เราวิเคราะห์แล้ว แล้วของมันเกือบสามสัปดาห์แล้วอะ อืม แล้วปกติเขาโยนเข้ามาข้างใน แล้วมันเป็นเสื้อยืดสามตัว ซึ่งมันก็ไม่ได้เบาๆเลยนะ มันก็หนักอะแหละ มันก็โยนเข้ามา แล้ว ถ้าเขาเสียบกับประตูก็เป็น ถ้าเขาเสียบกับประตูอะ มันก็เป็นความผิดของเขาแล้ว เพราะว่ามันไม่ควรเสียบกับประตู ใครหยิบไปก็ได้ บางทีซาลงซาเล้งมาอย่างเงี้ย หรือคนเดินจรคนอะไรอย่างเงี้ยมา เขาก็หยิบไปก็ได้ เขานึกว่าเป็นขยะหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม บางทีแมวมันเดินผ่านแล้วหล่นก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็มีบางคนเขาเสียบกับประตูก็มีนะ เราคิดว่าไม่ควรเสียบกับประตู บางคนเสียบโยนเข้ามาข้างในเลย ยังไงโยนเข้ามาข้างในมันก็ไม่หาย แล้วเราพื้นบ้านเรามันก็มีจุดที่มันเป็นพื้นสูงที่น้ำมันท่วมไม่ถึงก็มี ปกติอะแอปเนี้ยเขาก็โยนมาพื้นที่สูงแหละ แต่ครั้งเนี้ยมันไม่มีเลย เรามองหาจนทั่วแล้วอะ เราวิเคราะห์จนรอบคอบแล้วอะ เราคิดว่าไม่น่าส่ง เขาไม่ได้มาส่งหรอก อืม แต่เขาก็บอกว่ามาส่ง เราก็ไม่ ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงบอกมาส่ง แต่ แต่คนขายเราก็ว่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะใช่คนขายหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นคนขายเนี่ย แล้ว แล้วทำไมเขาถึงแจ้งว่ามาส่งแล้วอะ ถ้าคนขายยังไม่มาส่งเนี่ย ถ้า ถ้าเป็นที่คนขายเขาไม่ส่งอะ ไอ้บริษัทขนส่งเขาก็ต้องบอกสิว่ายังไม่ส่ง ถ้าคนขายยังไม่ส่งบริษัทขนส่งเขาก็ต้องบอกสิว่าไม่ส่ง ยังไม่ส่ง ถูกไหม เออ เราคิดว่าไม่น่าใช่คนขายแล้วในกรณีเนี้ย แต่ทำไมเขาถึงบอกส่งแล้ว เราคิดว่าอาจจะเป็นที่บริษัทขนส่งหรือเปล่า อืม ส่งแล้วแต่ว่าไม่ส่ง แต่บอกว่าส่งแล้ว อืม อันนี้คือเราบางทีอะเราคิดไม่ตกตรงที่ว่า เฮ้ย มันส่งแล้วหรือยัง หรือยังไม่ส่งอะไร คิดไม่ตก แต่ที่แน่ๆคือถ้าไม่ได้รับของก็คือขอคืนเงินแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นความรับผิดชอบของ เราคิดว่าของ เราคิดว่าพนักงานขนส่งอะ ไรเดอร์เนี่ยเราว่าสำคัญสุด เพราะว่าเวลาเขาวางของอะ ถ้าเป็นแอปดำนะ เขาเวลาเขาส่งของนะ เขาจะโยนเข้ามาในบ้านเลยลึกๆเลย แล้วเขาจะถ่ายรูปให้ดูเลยนะ ว่าของอะมันอยู่ข้างในบ้านคุณแล้วนะ อันนี้คือรู้แล้ว ถ้ามันหายขึ้นมาเนี่ย โอเค นี่มันเราไม่โทษไรเดอร์เลย อืม แต่ที่เนี่ยไม่มีถ่ายรูป ไม่มีรูปถ่ายเลย เออ คือถ้ามีรูปถ่ายยืนยันว่าของมันเข้ามาแล้วอะ อันนั้นเรา เราไม่โทษเลย ถ้ามันหายในบ้านเรา เราก็ไม่ขอเงินคืนไม่อะไรเลย อืม แต่นี่คือรูปภาพก็ไม่มีด้วย อันนี้ก็คือมันก็เป็นสิ่งที่เขาต้องไปปรับปรุงตรงนี้นะ